ปัญญาโลกัสมิปะโชโต
ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปรัชญาประจำโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองสี่ค่ะ โรงเรียนของเรามุ่งเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านวิชาการควบคู่ไปกับด้านคุณธรรม
เพื่อให้นักเรียนเติบโตไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นทั้งคนเก่งและคนดี
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองสี่ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดห้าสามทับหก หมู่หนึ่ง ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนที่อยู่ท่ามกลางของชุมชน มีพื้นที่ให้บริการสองตำบลในอำเภอนิคมพัฒนา ดังนี้ หมู่หนึ่ง ตำบลพนานิคม หมู่สี่ ตำบลพนานิคม หมู่เจ็ด ตำบลพนานิคม หมู่แปด ตำบลพนานิคม และหมู่สอง ตำบลมะขามคู่ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองสี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยในระดับอนุบาลมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ระดับประถมศึกษามีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษามีนักเรียนจำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน รวมนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบ คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวไพเราะศรีทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวปุญญนุชพิมพา
โครงการโรงเรียนคุณธรรม เป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สิบ
โดยโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สี่ ได้วิเคราะห์คุณธรรมอัตลักษณ์ไว้ดังนี้ หนึ่ง ความรับผิดชอบ สอง ความพอเพียง สาม อุดมการณ์ คุณธรรม การมีวินัย
เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาทั้ง สี่ ด้าน คือ โรงเรียน ผู้อำนวยการ ครู และนักเรียน ซึ่งได้มีการดำเนินการในดังนี้ค่ะ
ด้านที่ หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สี่ ได้ให้การสนับสนุน ส่งเสริมให้มีการปลูกฝังคุณธรรมให้กับทุกๆคน โดยเฉพาะกับนักเรียน ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก การให้คำปรึกษาจากคณะผู้บริหาร และคำแนะนำชี้แนะจากครูในโรงเรียน ส่งผลให้เกิดการทำโครงงานด้านคุณธรรม และกิจกรรมดีๆที่ช่วยแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เช่น โครงการ หนึ่งโครงงาน หนึ่งชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้คุณธรรมในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ อย่างสันติ สนับสนุนให้นักเรียน ครู และผู้บริหาร ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้เป็นที่ยอมรับจากชุมชน เช่น รางวัลการประกวดโรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ จังหวัดระยอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับดีเด่น การใช้นโยบาย No Gift Policy เพื่อป้องกันการทุจริตในสถานศึกษา สร้างความโปร่งใสให้กับโรงเรียน อีกทั้งยังเข้าร่วมวันสำคัญทางศาสนา เพื่อปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียนด้วย ด้านที่สอง ผู้บริหาร ผู้บริหารของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สี่ นำโดยนางสาวไพเราะ ศรีทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวปุญญนุช พิมพา รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงานกำกับติดตามผลการดำเนินงานด้านโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีกระบวนการนิเทศติดตามดำเนินงานผลการปฏิบัติงาน โดยใช้รูปแบบการดำเนินงาน Ideas Model และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติโครงงานคุณธรรม สพฐ ได้รับความพึงพอใจจากทุกๆภาคส่วน ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงานจนได้รับ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลดีเยี่ยม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารสถานศึกษา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ครูและนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย การมีวินัย และการมีจิตสาธารณะ ด้านที่สาม ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองสี่ มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการนำเอาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้สามารถเป็นทั้งคนเก่งและคนดี ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ มีการสร้างเครือข่ายครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่นๆ ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากร ให้ความรู้ด้านคุณธรรม ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลเชิดชูจากหน่วยงานจากภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น รางวัลบุคลากรผู้ทรงคุณค่าของวงการสถานศึกษา รางวัลครูผู้ทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดิน จิตอาสาสาธารณะ เนื่องในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมคุณธรรม ให้สามารถปลูกฝังคุณธรรมได้ตลอดเวลา เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา การส่งเสริมให้นักเรียนเข้าค่ายคุณธรรม การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย มีวินัย ไม่พูดคำหยาบ และการมีจิตใจโอบอ้อมอารี ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองสี่ มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และความพอเพียง ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น ผ่านกระบวนการการทำโครงงานที่ใช้คุณธรรม และหลักธรรม มาปลูกฝังจิตสำนึกของนักเรียน เป็นทั้งคนเก่งและคนดี เป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก เช่น การทำโครงงานตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เรื่อง วินัยดีเริ่มที่การแต่งกาย การเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม จนได้รับรางวัล แสดงให้ถึงความมีวินัยใฝ่เรียนรู้และความรับผิดชอบ การเข้าร่วมการแข่งขันภาพยนตร์สั้นโรงเรียนสุจริต ปลูกฝังความโปร่งใส ห่างไกลการทุจริต และการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อน เป็นที่ยอมรับต่อชุมชน
พวกเราโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองสี่ ขอจบการนำเสนอการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ